สวัสดีค่ะ พี่กุ้งกดสิวเองนะคะ เคสนี้พี่กุ้งกดสิวพามาดูสิวอุดตันหัวเปิดหัวปิดนะคะ ในกรณีลูกค้าที่ผิวนะคะ เซนซิทีฟผิวบาง ผิวขาวผิวละเอียดนะคะ ผิวเหล่านี้นะคะ ต้องระวังนะคะ ในเรื่องของการกดนิดนึงนะคะ เรามาตามผลกันนะคะ การกดสิวนะคะ กดออกสุดในเม็ดที่กดนะคะ อย่าลืมเทคนิคของพี่กุ้งกดสิวนะคะที่ราคากดได้ที่ไหนนะคะ กดได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขาได้เลยค่ะ สาขาของเรามาดามกิกี้นะคะ ที่พี่กุ้งกดสิวการันตีนะคะ เจ็บนิดนึงนะลูก ไม่ได้ไม่ได้มานานแล้วจะเกร็งหน่อยหนึ่ง เห็นไหมถ้าไม่กดออกไม่หายจริงๆนะ มาหาพี่กุ้งจบทุกสิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิวอุดตันหัวปิด สิวอุดตันหัวเปิด สิวอุดตันหัวขาว สิวใหม่ สิวเก่า หลุมสิวนะคะ และที่สำคัญฝ้ากระเราก็ดูแลได้นะคะ อือหือ เนี่ยค่ะ กดออกสุด ในเม็ดที่กดนะคะ อดทนนิดนึงนะลูก เก่งนิดหน่อย <laughs> เพิ่งกดเจ็บนิดนึงค่ะลูก ไอ้คอให้พี่กุ้ง อึ๊บ เออตรงมุมนี้ลูกอีกนิดเดียวจะหมดแล้ว ใกล้แล้วลูกใกล้แล้ว หายใจลึกๆลูก เกร็งใช่ไหม <laughs> หายใจลึกๆลูก หายใจลึกๆนะ จะเสร็จแล้วลูก จะเสร็จแล้วค่ะ การที่น้องเกร็งนะคะ เพราะว่าผิวของเขาค่อนข้างบางนะคะ ผิวขาว ผิวละเอียดนะคะ อย่าลืมนะคะ กดสิวอุดตัน ออกสุดในเม็ดที่กดนะคะ กดได้ที่ไหนนะคะ เทคนิคพี่กุ้งกดสิว ได้ที่ลูกศิษย์พี่กุ้งกดสิวทุกสาขานะคะ ของมาดามกิกกี้ได้เลยค่ะนะคะ และที่สำคัญนะคะ หลังจากการกดสิวนะคะ เราไม่ลืมเช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ ด้วยน้ำตบผักเอนไซม์พืช เช็ดทำความสะอาดผิวนะคะ มาร์กลดเชื้อสิวนะคะ ผิวนี้พี่กุ้งใช้ตัวยางลบค่ะนะคะ ตัวยางลบจะช่วยป้องกันผิวนะคะ ของน้องไม่ให้เป็นแผลเป็น ไม่ทิ้งรอยดำจากสิวนะคะ มาร์กลดแดงของผิวด้วยอะโลเวราเจล เป็นว่านหางจระเข้ลดการแดงแห้งลอกของผิวนะคะ มาร์กฟื้นฟูผิวนะคะ ล้างสารเคมีใต้ผิวแล้วก็คุมการเกิดสิวใหม่ นะคะ ด้วยมาร์คสาหร่ายลดสิวของพี่กุ้งกดสิวนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่กุ้งด้วยนะคะ นี่คือเทคนิคนะคะ การกดสิวของพี่กุ้งกดสิวนะคะ กดออกสุดในเม็ดที่กดค่ะ